สวัสดีครับทุกคน สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมวันนี้ก็กลับกันมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับเกม Godzilla ps4 กันอีกแล้วนะครับทุกคนนะโอ้โหก็ในวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนมาเล่นกันต่อเลยนะครับผมสำหรับตัวละครตัวถัดมานั่นเองนะครับผมหลังจาก อี พี ที่แล้วนะครับที่เราเล่นเป็นเจ้าเมกาก็อดซิลล่าสองไปนะครับผมแล้วก็วันนี้มาถึงตาของเจ้า Biollante แล้วนะครับทุกคนนะสัตว์ประหลาดนะครับผมพืชจากภาพยนตร์เรื่องก็อตซิลล่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า นั่นเองนะครับทุกคนก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นตัวนี้กันนะครับผมเป็นร่างตัวเต็มที่แล้วนะครับผมไม่ใช่ร่างโรสไบโอนะครับทุกคนนะมันจะโหดแค่ไหนกันเชียวในเกมนี้เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับทุกคน let's go ไปกันครับ มาครับทุกคนเรามาเจอกันที่ด่านที่หนึ่งนะครับทุกคนนั่นก็คือเจ้าแบททราลาวานั่นเองนะครับทุกคนโอ้โหดูขนาดสินะครับไบโอของเรานี่โคตรที่จะใหญ่เลยนะครับผมโอ้โหจังหวะนี้ครับผมมาเปิดคำรามมาก่อนครับเอาเลิกเอาใจโอ้โหไม่ทันใดเออเอางี้ก่อนใช้พลังเถาวัลย์พิฆาตโดนไปดิโดนไปดิอือหือโอ้โหแรงแรงมากพุ่งเข้าไปครับผมดูดิโอ้โหทุกคนไบโอตัวโคตรใหญ่อะนะครับแล้วก็เป็นไงท่านี้คำรามไปหน่อยไหมเออคำรามมาคำรามกลับครับเอาอ้วกไปกินหน่อย นี่เกสรครับโอ้โห ดูโอ้โหกระเด็นเลยอะโคตรแรงนะครับผมแล้วก็จังหวะนี้ครับผมเถาวัลย์พิฆาตแทงเข้าไปเจาะเจาะเจาะโอ้โหอย่างแรงมาดิแบทท่าไม่ต้องเข้ามาหาผมแล้วครับจังหวะนี้มันคำรามมาเหรอคำรามกลับไปดิจังหวะนี้เอาอีกไหมนี่ไปครับอ้วก <laughs> ไม่ใช่อ้วกนะครับเกสร มาครับจังหวะนี้พร้อมพร้อมพุ่งเข้าไปครับนี่ตัวผมใหญ่กว่าเออเอาดิเอาดิเจ็บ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 อือหือ เอาดิโอ้โหมันตีมาผมก็ตีกลับไปนี่แน่ฟาดหน้าครับผมฟาดหน้าถ้าไม่ตายอืออัดหน้าเลยนี่จนมุมแล้ว สวยสุดยอดนะครับแรงมากเลยทุกคนรถไบโอเนี่ยเออไม่ใช่รถไบโอดิไบโอนะครับผมแรงมากนะครับจังหวะนี้ ปุ๊บปาด ปาดซ้ายปาดขวาแล้วก็พุ่งเข้าไปครับ ปุ๊บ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 โอ้โหดูโคตรน่าเกรงขามโคตรน่ากลัวเลยนะครับทุกคนแล้วก็มาครับจังหวะนี้ปิดฉากแน่นอนลำแสงอ้วกเนี่ยเรียบร้อยครับผมโอ้โหโคตรโหดเลยทุกคนสำหรับเจ้า Biollante ตัวนี้โอ้โหลิ้นพันไปนิดหนึ่งเลย <laughs> มาครับทุกคนเรามาต่อกันใน stage ที่สองนะครับทุกคนมาเจอกันกับเจ้ามอทราลาวานั่นเองนะครับโอ้โห หนอนน้อยมอทราเว้ยเฮ้ยนะครับตัวเล็กเกินนะครับผมเราก็ตัวใหญ่เกินเหมือนกันนะครับแต่ไม่เป็นไรครับผมไม่ขนามือพี่หรอกอย่างนี้นะครับสู้ตายสู้ๆโอ้โหคำรามมาก่อนนี่ครับผมพุ่งเข้าไปหาอย่างนี้ครับ นี่ครับแล้วก็ทำไม่ตายนี่โอ้โหกวาดครับผมกวาดไปให้หมดกวาดไปให้ทั่วครับผมเมืองพังหมดเขาเรียกว่าพังพินาศนะครับตอนนี้โอเคออกไปครับผมเถาวัลย์พิฆาตแทงนี่แน่โอ้โห แรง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 นะครับจังหวะนี้ฟาดหน้าหน่อยปึ๊บไม่ต้องเข้ามาเข้ามาทำไมเข้ามาทำไมเข้ามาทำไมออกไปเออ ปั๊บปั๊บนี่คือตัวละครตัวนี้เนี่ยไบโอมันจะใช้เหมือนกับเถาวัลย์นะครับผมเป็นหลักนะครับผมไม่ค่อยจะเข้าใกล้ศัตรูเท่าไหร่นะครับผมก็คือหน้าของมันเนี่ยไม่ค่อยไปกัดเท่าไหร่นะครับเน้นพ่นลำแสงพ่นเกสรระยะไกลมากกว่านะแล้วก็ใช้เถาวัลย์นะครับผมในการโจมตีใส่ศัตรูนั่นเองนะครับมาครับจังหวะนี้นี่อุ้ยโอ้โหพร้อมกันเลยมาพร้อมกันเลยเหรอเอาไงเอาไงคำรามหน่อย นี่นี่เป็นการคำรามแบบกรีดร้องนะครับมาครับพุ่งเข้าไปครับปิดฉากแล้วจังหวะนี้ เละเละโอ้โหโอ้โหมันเปิดมาด้วยทุกคนไม่ยอมผมไม่ยอมโอ้ยแรงแรงแรงถวัน นี่แน่ อืมโดน มาครับระยะประชิดแล้วระยะประชิดแล้วถวันพิฆาตปาดซ้ายปาดขวาปึ๊บอือต่อครับ ต่อครับจังหวะนี้ อือหืออือหือ ตัวโคตรใหญ่โคตรโหดเฮ้ยมันจะตายแล้วทีเดียวตายซะปั๊บเรียบร้อยโอ้โหเอาชนะมาได้นะครับทุกคนโอ้โหนอนเลยนอนตายเลย มาครับทุกคนเรามาต่อกันใน stage ที่สามนะครับทุกคนมาเจอกันกับเจ้ามอทราร่างผีเสื้อกันบ้างนะครับทุกคนนะโอ้โหมาครับรอบนี้ตัวบินกันเหรอตัวบินกันเหรอเอ้ยมันพุ่งมามันพุ่งมานี่แน่ถวายเลยครับผมถวายเถาวัลย์ให้มันเลยโอ้ยโอ้ยโดนผงชาโดนผงชาโอ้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 เอาไปเอาเกสรไปบ้างไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเกสรไปบ้างไหมนี่แน่เอาคืนอือโดนครับจังหวะนี้เถาวัลย์พิฆาต โดนต่อสวยนะครับโอ้โหท่านี้โคตรขี้โกงอ่ะมาดิมาดิผมตัวใหญ่นะเฮ้ยมาดิสวยเปล่าเอกพุ่งเข้าไปครับพุ่งเข้าไปครับอืมแล้วก็พุ่งต่อครับทำให้ตายนี่เป็นไงกัดบ้างอือหือฟาดครับผมฟาดโอ้โหฟาดไม่ยั้งเลยอือหือมอดท่าไม่ต้องทำอะไรเลยครับวันนี้ มาครับมาครับมาดิมาดิพุ่งครับอืม จนมุมแล้วจังหวะนี้ปาดซ้ายปาดขวา ปั๊บ อืมอืมสวยคำรามหน่อยครับคำรามแล้วก็พ่นครับพ่นเกสรพ่นอ้วกออกไป ไม่แรงๆโอ้ย โคตรแรงเลยทุกคนนะครับโคตรโหดอะไบโอตัวนี้โอ้ยโอ้โอ้โดนแล้วโดนแล้วโดนมากแล้วเอาดิอืมเข้าไปครับอืมโอ้ยโคตรโหดอะไบโอนะครับโหดมาก มาครับทุกคนเรามาต่อกันใน stage ต่อมาเลยนะครับผมมาเจอกันกับเจ้าโชวะเมกะก็อตซิล่าสองนะครับน่าจะเป็นตัวที่สองนะอ่ะจริงด้วยครับทุกคนโอ้โหดูขนาดดูขนาดซะก่อนนะครับตัวใหญ่กว่าอยากเห็นได้ชัดเจนโอ้โห missile มาเหรอ missile มาแล้วไงเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับรอคำรามก่อน คำราม นี่เอาเรื่องเอาชัยครับจังหวะนี้อ้วกครับ อืมเจ็บโอ้โห แรงมากนะครับเถาวัลย์พิฆาต ต่อ นี่โอ้ย มาครับจังหวะนี้เราพร้อมที่จะบวกแล้วบวกอืม ไม่ต้องมาตีแล้วครับผมอะผมตีอย่างเดียวจังหวะนี้ เอาครับต่อโอ้โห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 แหลกแหลกเลยแหลกเลย มาดิไม่ได้เข้าใกล้ผมหรอกจังหวะเนี้ยมาครับพุ่งไปหาต่อโอ้ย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 นี่นี่ทำให้ตายต่อ นี่เป็น combo ครับทุกคนหืมพังพังพังหมดโอ้ยหุ่นยนต์พังแน่นอนจังหวะนี้นะครับมาครับปาดซ้ายปาดขวาปั๊บอืม ถวันพิฆาต โป๊ะ เออนะครับนี่มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับเอฟเฟกต์โป๊ะของผมนะครับ มามาเอาไงเอาไงเอาไงไม่เข้ามาเอาไม่กล้าเข้ามาเหรอผมก็เข้าไปโบนสิครับอย่างนี้อืม ไม่ต้องทำอะไรแล้ววันนี้นะครับโดนผมตีอย่างเดียวเออสวยมากนะครับสวยงามตามท้องเรื่อง นี่คำรามไปทีนึงนะครับแล้วก็โอ้ยนะครับเอาดิเอาดิเอาดิแล้วไงอะอ้วกหน่อยดิ อ้วกไปอืออือแรงแรงอ้วกไม่พอครับอ้วกเสร็จแล้วต้องชาร์จครับชาร์จต่อชาร์จต่อสวยเรียบร้อยครับผมโอ้โห สุดจัดเลย มาครับทุกคนเรามาต่อกันใน stage ที่ห้านะครับผมโอ้โหเรามาเจอกันกับเจ้าคิงกิโดรานั่นเองนะครับผมโอ้โหผมบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสูสีมากๆนะครับผมเอาดิอืมตัวเท่ากันเลยเนี่ยมาดิมาดิมาดิอืมมาดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันคำรามมามันคำรามมาปึ๊บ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 โอ้ยโอ้โหเถาวัลย์พิฆาตจังหวะนี้โดน สวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่โอ้โหเลือดมันเยอะมากทุกคนสังเกตดีๆนะครับเข้ามาดิเข้ามาดิเกสรอ้วกโดนอืม แรงอ่ะผมบอกเลยแรงโคตรแรงอ่ะเถาวัลย์พิฆาตต่อครับ นี่ ไม่ต้องเข้ามาครับผมไม่ต้องเข้ามาโอ้โหนี่ตัวเท่ากันเลยเนี่ยขนาดอุ้ยไซส์เดียวกันไซส์เดียวกันโอ้ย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 ลำแสงมาแล้ว ลำแสงมันมาแล้วโอ้ยโอ้ยแหลกเลยนะครับ จังหวะนี้เถาวัลย์พิฆาต อือโดนโดนไปบ้านแล้วเป็นไง พร้อมยังเกสรพิฆาตบินมาเหรออือไม่ทันหรอกไม่โดนผมหรอกอือมาดิมาดิโอ้โหโหดโหดเอาเรื่องนี้เนี่ยโหดจัดครับผมไบโอ มามามาอืออือไม่ต้องเข้าใกล้ผมหรอกจังหวะนี้เน้นระยะอย่างเดียวท่าสองปั๊บปั๊บปาดปาดเถาวัลย์ปาด สวยงาม เฮ้ยโอ้โอ้มันคำรามมาอุ้ยโหลำแสงมาแรงมากนะครับแต่ก็ไม่ขนามือพี่หรอกจังหวะนี้พุ่งครับ พุ่งเข้าไปหาครับถ้าไม่ตายอืม ท่าแห่งการกวาดล้างครับทุกคนพังหมดอะผมบอกเลย เอ้ยเอ้ยโอ้ยโดนแล้วโดนแล้ว พังหมดพังหมดพังพินาศพังพินาศอือ จังหวะนี้สวยงาม ขับลามไปครับ มาแล้วเอ้ยมันกระโดดมาอีกแล้วนี่แน่โดน สวย นี่จังหวะมันได้จริงทุกคน มาครับเถาวัลย์พิฆาต นี่ เจ็บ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 ละซี่เจ็บละซี่อะไรอะไรอืมบินมาเหรอทำไม่ตาย พุ่งเข้าไปครับ อืมตัวมุมแล้วอืมคิงกิโดล่านี่สู้เราไม่ได้ทุกคนเรานี่อย่างโหดผมบอกเลยนะครับมา มาพุ่งเข้าไปครับ อืม เฮ้ยเฮ้ยมันมันมันไอ้นี่มานะครับกับพือปีกมาเอาอ้วกไปหน่อยอ้วก ปิ้วปิ้วปิ้วโอ้โหยิงไม่ถึงเสียดายนะครับแต่ไม่เป็นไรครับผมจังหวะนี้เราก็เข้าไปต่อครับ อืมชาร์จเรียบร้อยครับผมพุ่งเข้าไปทีเดียวครับผมโอ้โห ชนจนล้มเลยนะครับเนี่ย มาครับทุกคนเรามาต่อกันใน Final Stage นะครับทุกคนมาเจอกันกับเจ้าซูเปอร์เมกาก็อดซิลล่านั่นเองนะครับผมโอ้โหตานี้น่ากลัวว่ะขออย่าให้มันสแปมลำแสงมาก็พอนะครับแต่ก็ไม่ยอมหรอกครับจังหวะนี้อืม อืมมาครับต่อวันพิฆาตแล้วก็พุ่งเข้าไปหาครับ นี่นี่เห็นไหมมันจะยิงลำแสงแล้วมาครับตั้งไม่ตายต่อคอมโบอืมเมืองพังโอ้โหพังพินาศพังพินาศหมดโอ้โหล้มล้มล้มทั้งยืนอ่ะโอ้ย นะครับ โหดเกินนะครับไบโอเนี่ยโดนอือเรียบร้อย <laughs> ตายตายซะตายซะเอาดิเอาดิถ้าผมไม่ตีมันเนี่ยมันน่าจะสแปมรังแสงใส่นะครับทุกคน มาครับอุ้ยเห็นไหมมาแล้วครับจากยานกรูด้า ปึ๊บโอ้โหพลาดพลาดเราพลาดเราพลาดทุกคนเราพลาดเราพลาดอะไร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  อืมตกเหรอตกมาตกมาบินเหรอนี่เรียบร้อยครับตกลงมาซะ สวยงามครับพุ่งครับพุ่งเข้าไปหาครับหนีอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนอีกแล้ว ไม่ยอมครับพุ่งครับพุ่งครับตกลงมาครับเรียบร้อยถ้าไม่ตายอือ โอ้โห โอ้โหสะใจจริงๆเลยทุกคนนะครับมันไม่ต้องทำอะไรแล้ววันนี้โดนผมฟาดอย่างเดียวเรียบร้อยครับนี่เอาไงล่ะ ไงล่ะ นี่โอ๊ย โหลำแสงมันแรงอ่ะดูดิผมกระเด็นเลยอ่ะ แต่ก็สู้เกสรผมไม่ได้หรอกจังหวะนี้ โอ้ยไม่ทันผมไม่ทัน มาดิมาดิเกสร โอ้ย แลกกันแลกกันแลกกันมาครับพุ่งเข้าไปชาร์จแล้วตอนนี้อืมจะบินเหรอเรียบร้อย ปิดฉากแล้วผมว่าผมว่าต้องปิดฉากแล้วจังหวะนี้ อืมคำรามหน่อยคำรามหน่อย โอ้โหไม่ยอมแล้วไม่ยอมแล้วปิดฉากแล้วจนมุมแล้วมันจนมุมแล้วเรียบร้อยแตกทีเดียวโอ้โห นะครับผมเอาชนะมาได้ทุกด่านเลยนะครับผมแบบง่ายดายทีเดียวนะครับทุกคนโอ้โหก็นะครับสำหรับเจ้า Biollante ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะโหดมากๆเลยนะครับทุกคนถ้าในเกม Godzilla ps4 เนี่ยนะครับคือโหดมากกันดินะครับชนะมาทุกด่านเลยนะครับแล้วก็ชนะแบบง่ายดายด้วยนะครับทุกคนนะโอ้โหก็สมคำล่ำลือของมันแหละนะครับผมสัตว์ประหลาดยักษ์นะครับผมนะพืชนะพืชยักษ์นะครับผมก็เป็นตัวละครที่โหดมากๆนะครับผมในเกม Godzilla ps4 เกมนี้นะครับทุกคนนะถือว่าเป็นตัวละครที่ดีตัวหนึ่งเลยนะแล้วก็วันนี้ก็คงจะฝากไว้เท่านี้แล้วนะครับผมเดี๋ยวใน part หน้าเราจะมาเล่นกันต่อกับเจ้าเมกะคิงกิโดล่านั่นเองนะครับผมตัวนี้เลยนะซึ่งก็เดี๋ยวเราติดตามได้ใน อี พี หน้านะครับทุกคน อี พี นี้ก็สวัสดีนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ